สวัสดีทุกๆคนจ้า มื้อนี้สาวสีชมพูได้นำภาพถ่ายและวิดีโอแสงเหนือในนอร์เวย์มาให้พี่ให้น้องเบิ่งกันจ้า ก่อนอื่นสาวสีชมพูก็ขอบคุณน้องนุชทางภาคเหนือของนอร์เวย์ที่ได้เก็บภาพบรรยากาศของแสงเหนือที่เกิดขึ้นส่งมาให้สาวชมพูและเพื่อที่สาวชมพูสิได้แชร์ให้พี่ให้น้องได้รับชมกัน พี่น้องไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าแสงเหนือในนอร์เวย์เป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องจ้า
ก็เอากล้องขยับไปโอ้ยแม่สวยอุ้
ก็ดูมันเต้นระบำสิ เต้นระบำมาก
ย
ขนาด
อุ้ยสวยว่ะ
เต้นระบำมาก
แม่
ดูสิแพนด้า
อุ้ยเกิดมาไม่เคยเห็น
มึงดูสิเนี่ย เต็มท้องฟ้าเลยครับวันนี้
สวยมาก
ดูสิ
โอ้โห แม่มาทางนี้แม่
หนึ่งสอง
ทางนี้ทางนี้เยอะสุด
เราต้อง ให้มันนิ่งๆก่อน ถ้างั้นมันไม่เห็นเต้นระบำ
โอ้ยโคตรสวยอ่ะ
อ่ะ
อุ้ยแม่มันเต้นเร็วมาก
ใช่มีสีด้วยเห็นป่ะ
สีม่วงออกอ่อนๆ พอแล้วแม่ ถ่ายรูปพอพอ พอแล้วมันไม่ค่อยเห็นหรอก
มันไปไม่ทัน บ่เห็นแต่ไหนละมันก็ยังเห็นอยู่ เอาอย่างนี้เลยไหม เห็นไหมเนี่ย
ไปแล้ว
เป็นเส้นใหญ่มากเลยนะ
คนเยอะนะ
แสงเหนือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติพี่น้องหรือว่าเอิ้นว่าออโรราหรือคนนอร์เวย์ทางนอร์เวย์เขาสิเอิ้นว่าโนริส พี่น้อง
ไม่ได้แม่
มันสิเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นสวยงามพี่น้อง
มันเยอะมันได้อยู่แล้วล่ะ
สวยงามตระการตาอยู่บนท้องฟ้าพี่น้องก็สิมีสีต่างๆเกิดขึ้นบ่ว่าสิเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีม่วงพี่น้อง แต่ว่าสีที่เห็นบ่อยที่สุดก็จะเป็นสีเขียว
คนก็มาวิ่งออกกำลัง
แต่ว่าบ้านสาวชมพูน่ะสิเห็นแต่บ่ชัด สาวชมพูมาอยู่นี่สาวชมพูเคยเห็นอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งพี่น้อง
เริ่มจางๆ
แต่ว่าบ้านสาวชมพูมันสิเห็นแค่เป็นริ้วสีขาวๆสีเทาพี่น้องมันเห็นบ่ชัด ถ้าอยากเห็นชัดเนี่ยต้องไปทางภาคเหนือของนอร์เวย์พี่น้อง
รถเมล์ก็วิ่งผ่านถนนครับ
สิเห็นได้ชัดและสวยงามมากพี่น้อง
วิภาคนี้แม่ตรงเนี้ยเออหันมาเลย มันจะเป็นสีเนี่ยมันเต้นระบำอย่างเงี้ย
มันเป็น ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ทึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นไหม
ก็เต้นหมดแหละนั่นก็เต้นเห็นไหม
แต่ว่า ถ้าผู้ใด
ไม่ได้แม่ไม่ได้
เบิ่งก็สิเห็นว่าคนมาตามล่าหาแสงเหนือบ่พี่น้อง ก็มาสามารถมาหาเบิ่งได้ในทางขั้วโลกเด้อพี่น้อง
ไลฟ์สดสิ
ทางขั้วโลกเหนือ
สดไม่ได้ไม่ได้เลยไลฟ์สดอ่ะ
ช่วงเดือนที่สิเห็นก็สิมีเดือนกันยา
ไม่
ตุลา เดือนมีนา แล้วก็เดือนเมษาพี่น้อง เป็นช่วงนี้สิเห็น
เห็นไหม
แล้วก็
เต้นระบำไหมครับ
แสงเหนือเนี่ยสิเห็นพีคสุดๆในรอบ 11 ปีครั้งหนึ่งพี่น้องที่เห็นสวยงามที่สุดเลย
โอ้
แต่ว่าเราก็บ่สามารถที่สิรอได้ถึง
มันก็หัวหัวอยู่นั่นแหละ
11 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยสิเห็น แต่ว่าเราก็ยังสามารถไปหาเบิ่ง
โอ้รูปเมื่อใดไทยก็ได้
ในแถบอื่นได้ก็คือมาหาเบิ่งในแถวไอร์แลนด์ รัสเซีย ฟินแลนด์ แคนาดา อเมริกา เดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดน สกอตแลนด์จั่งซี้พี่น้องในแถบขั้วโลกเหนือ แต่ว่าคันอยากเห็นสวยงามและยิ่งใหญ่ที่สุดนี่ต้องในรอบ 11 ปีที่เห็นเที่ยหนึ่งน่ะพี่น้องที่สิสวยงามที่สุด ครั้งล่าสุดที่เห็นแบบพีคๆสวยงามที่สุดคือปี 2013 ถ้าไล่ไปอีก 11 ปีก็คือสิเห็นอีกเที่ยหนึ่งก็คือปี 2024 เนาะพี่น้องที่สิเห็นแบบพีคๆอะพี่น้อง สำหรับพี่น้องทางเมืองไทยถ้าอยากมาตามล่าหาแสงเหนือกะนี่เด้อพี่น้องในเดือนกันยา ตุลา มีนา และเมษา 4 เดือนเด้อพี่น้องในช่วง 4 เดือนนี้ พฤศจิกา ธันวาบ่เห็นเด้อพี่น้อง สิเห็นในช่วง 4 เดือนนี้ แล้วก็ช่วงเวลาที่สิเห็น peak time นะพี่น้อง ช่วงเวลาที่สิเห็นก็เป็นช่วงเวลาตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะจ๊ะพี่น้อง สาวชมพู่ก็อยากไปตามล่าหาแสงเหนืออยู่พี่น้อง แต่ว่า คันบ่มีโควิดปีนี้สาวชมพู่ก็สิไปอยู่เด้พี่น้อง สิไปเบิ่งทางภาคเหนืออยากเห็นชัดๆจักครั้งหนึ่ง แต่ว่าค่าตั๋วเครื่องบินไปก็แพงเด้พี่น้องจากบ้านสาวชมพู่ไปทางภาคเหนือของนอร์เวย์ในประเทศเดียวกันแท้ๆค่าเครื่องบินส่ำบินกลับเมืองไทยพู้นเด้พี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังสามารถเดินทางไปทางเรือได้พี่น้อง ถ้าเดินทางไปทางเรือนี่ก็สิใช้เวลาประมาณ5 มื้อนะพี่น้อง แต่ว่าก็ไปทางเรือก็ดีกันเหมือนได้ชมวิวได้จอดเที่ยวเมืองนั่นเมืองนี่ไปเรื่อยเนาะพี่น้อง มันสวยงามเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามพี่น้อง ที่ให้เกิดความสวยงามตระการตาไปทั่วท้องฟ้าพี่น้อง มันสิคล้ายๆกับว่าหมู่ดาวหรือแสงจากท้องฟ้ากำลังเต้นระบำอย่างงดงามเทิงท้องฟ้าพี่น้องมีหลายสีแต่ว่า สีที่เห็นบ่อยพบบ่อยก็เป็นสีเขียวเนาะพี่น้องที่เห็นบ่อยที่สุดนะพี่น้อง สาวชมพู่ลองเข้าไปเบิ่งข้อมูลมาที่สาวชมพู่บอกว่าคันอยากเห็นพีคสุดๆในรอบ 11 ปีมันก็คือ เพราะว่าช่วงแสงเหนือจะสวยที่สุดก็คือช่วงหลังจากผ่านวัฏจักรจุดสุริยะ Sunspot มาแล้ว 2 วัน แต่ก็จะรอนานจะเกิดขึ้นทุกๆ 11 ปี ล่าสุดที่เห็นที่พีคที่สุดก็คือปี 2013 ที่สาวชมพู่บอกไปนะพี่น้อง ไล่ไปพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากมาปี 2024 มาเบิ่งเลยพี่น้อง สิได้เห็นจุดพีคอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง แล้วก็จำเดือนไว้เด้อพี่น้องเด้อ ใน 1 ปีแค่ 4 เดือนนะพี่น้องนะ กันยา ตุลา มีนา และเมษา นั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าในนอร์เวย์ ถ้าอาศัยอยู่ทางภาคเหนือของนอร์เวย์น่ะ ก็สิเห็นทุกปีพี่น้อง สาวชมพู่เคย เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วมีน้องคนหนึ่งอยู่ทางภาคเหนือแล้วส่งวิดีโอมาให้สาวสีชมพูเบิ่งคือกันพี่น้อง อู้ย งามคักงามแน่พี่น้อง คือแบบแสงมันส่องลงแบบว่าพื้นถนนเนี่ยพี่น้องเป็นสีสันน่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็เป็นสีเขียว สาวสีชมพูเบิ่งในภาพที่น้องส่งมา เบิ่งสวยก็สวย เบิ่งเป็นตาย้านก็ตาย้าน บัดทีนี้ได้คุยกับน้องคนที่อยู่เมืองสาวสีชมพูคนหนึ่ง น้องคนนี้เคยไปอยู่ทางภาคเหนือของนอร์เวย์มาพี่น้อง น้องมันเคยเห็นแล้วน้องมันก็บอกว่า อุ้ย ว่าแม่นเป็นตาย้านเด้พี่ เป็นตาย้าน เป็นคือจั่งผีเนี่ยว่าซั่น เป็นตาย้าน แต่มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเนาะพี่น้อง มันเป็นสีขึ้นมาหลายๆสีนะพี่น้อง แล้วก็ส่องแสงสว่าง คันพี่น้องอยากเห็นชัดๆ พี่น้องก็ลองเข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์ต่างๆของ หรือว่าใน YouTube ของคนที่อยู่ทางนั้นเบิ่งไว้ แล้วพี่น้องสิเห็นชัดค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดจ้ะ สำหรับคนที่ตามล่าหาแสงเหนือ สาวชมพู่ก็แนะนำให้มาในช่วงฤดูหนาว สาวชมพู่ขอแนะนำให้มาทาง ถ้าสิมีโอกาสเห็นสูงก็คือทางขั้วโลกเนาะพี่น้อง ทางขั้วโลกเหนือ คันขั้วโลกเหนือเท่าใด โอกาสที่เราสิเห็นก็ได้ชัดขึ้น แต่ว่าทุกคนก็ต้องทำใจในการมาเบิ่งเด้พี่น้อง บ่แม่นว่ามาแล้วสิเห็น มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง ท้องฟ้าก็ต้องปลอดโปร่ง ต้องไร้เมฆ และต้องไปเบิ่งจุดที่มีความมืดสนิทแล้วสิเห็นพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเห็น สาวชมพู่ก็อยากแนะนำว่าถ้าเราซื้อทัวร์ในการไปชมโอกาสเราก็สิดีขึ้น เพราะว่าทัวร์มีความชำนาญเนาะพี่น้องเนาะ ทัวร์นี่ก็สิรู้ว่าจุดใดเห็น มื้อใดเห็นชัด แต่ว่ามันบ่สามารถระบุได้ว่ามันเห็นชัดพี่น้อง มันก็ขึ้นอยู่กับ มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ธรรมชาติมื้อนั้นอาจสิมีท้องฟ้าอาจสิบ่ปลอดโปร่ง มีหมอกควันจั่งซี้ เราก็บ่สามารถเห็นได้คือเก่าพี่น้อง ท้องฟ้าต้องเปิดโล่งไร้เมฆหมอก เราค่อยสิเห็น โอกาสที่สิเห็นสูงก็ให้ไปเบิ่งในบางพื้นที่ที่สิเห็นสูงก็คือต้องใกล้ขั้วโลกพี่น้อง ขั้วโลกเหนือเนาะ พื้นที่ใดที่ห่างออกจากขั้วโลก โอกาสที่สิเกิดขึ้นมันก็น้อยลงพี่น้อง นั่นล่ะ แต่ว่าทุกคนก็ต้องทำใจไว้เด้เนาะ ต้องพกความผิดหวังมาด้วย ไม่ใช่ว่ามาแล้วจะได้เจอ บางทีมันก็ไม่เจอเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมีความผิดหวัง แสงเหนือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างที่บอกพี่น้อง ผู้ใดอยากเห็นก็ต้องมีทั้งเวลา ทั้งเงิน และสิ่งสำคัญคือต้องมีโชคชะตาด้วยเด้พี่น้อง โชคชะตาที่สิเห็นแสงเหนือนะพี่น้อง เพราะว่าการไปเบิ่งแสงเหนือนี่ก็ต้องใช้เงิน แล้วก็ต้องใช้เวลาในการ บ่แม่นว่าไปมื้อสองมื้อพี่น้อง จั่งประสบการณ์ที่สาวชมพู่เคยได้เว้ากับหมู่ หมู่เคยไปอยู่เป็นอาทิตย์ก็บ่เห็นก็มีพี่น้อง มันต้องใช้เวลาคือจั่งว่านั่นล่ะพี่น้อง ค่อยสิได้เห็นเนาะ ถ้าในนอร์เวย์ ทางภาคเหนือของนอร์เวย์ที่คนนิยมไป เบิ่งแสงเหนือตามล่าหาแสงเหนือก็สิอยู่เมืองทรุมเซอพี่น้อง นี่ล่ะภาพบรรยากาศที่สาวชมพูเอาลงทั้งวิดีโอที่เอาลงเนี่ย น้องคนที่ส่งมาให้เนี่ยอยู่ทรุมเซอพี่น้อง เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยจ้ะ แต่สาวชมพูก็ได้คุยกับน้องเขาอยู่ น้องเขาก็บอกว่า ที่สิไปเบิ่งครั้งต่อไปพู้นล่ะพี่น้อง ก็ต้องไปช่วงมีนาเมษาพู้นล่ะเนาะพี่น้องบัดเนี่ย โอกาสที่สิเห็นอีกครั้งหนึ่ง แต่สาวชมพูก็อยากไปอยู่ แต่ว่าด้วยหลายๆอย่างปีนี้ทั้งติดทั้ง เชื้อโรคระบาดเนาะพี่น้องเนาะ สาวชมพูอาจสิรอเบิ่งโอกาสหน้า บ่แน่เดะสาวชมพูอาจสิไป ตามล่าในรอบ 11 ปีในปี 2024 เพื่อสาวชมพูสิได้เห็นแบบสวยๆงามๆได้เก็บภาพให้พี่ให้น้องเบิ่งสาวชมพูอาจสิรออีกจักปีพี่น้อง ปีนี้ปี 2020 สาวชมพูอาจสิรออีก 4 ปี สาวชมพูสิไปเบิ่งปี 2020 เพื่อที่สิได้เห็น ยิ่งใหญ่สวยงามตระการตาที่สุดในรอบ 11 ปีเห็นไหมพี่น้อง